ลัคนาราศีพฤษภเช็คดวงการงานกันนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชาวพฤษภครับในเดือนนี้มีจุดเปลี่ยนขั้นสำคัญนะในรอบ สิบแปด ปีครับดาวราหูเจ้าเรือนการงานคุณ ย้ายราศีแล้วเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งเรียกว่าดวงเกษตราธิบดี การงานนับจากนี้ไปเลยนะครับจะดีเด่นที่สุดยาวๆไปอีก หนึ่งปีครึ่งครับการงานจะเด่นที่สุดใน สิบสอง ราศีครับงานที่มีการแข่งขันงานประจำงานบริษัท ก็มีโอกาสเรียกว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงโอกาสก้าวหน้าสูงมากๆนะครับ ที่สำคัญนะครับว่ามีดาวพฤหัสบดีคอยคุ้มภัยนะดาวโชคลาภมาอยู่ที่เรือนการเงินด้วยนะครับในเดือนนี้ช่วงต้นเดือนผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือปลายเดือนผู้หลักผู้ใหญ่ยังช่วยเหลือให้โอกาสแล้วก็การเงินเป็น รายได้พิเศษให้กับคุณด้วยนะเรื่องของการงานที่ว่าโดดเด่น แล้วก็มีการมีเครือข่าย connection ช่วงนี้ระวังนิดหนึ่งครับหรือว่าคุณอาจจะโดดเด่นเกินไปหรือว่ามีคนอาจจะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นิดหนึ่งพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับงานประจำงานบริษัทครับ ส่วนท่านใดที่ ทำงานเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้จุดเปลี่ยนที่สำคัญนะดาราหูจะกระตุ้นหลักทรัพย์รับทรัพย์รับโชคเรื่องของยอดขายออนไลน์ทางไกลหรือว่าการค้าขายดีล กับธุรกิจใหญ่ๆหรือว่ากับชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับธุรกิจการงานการค้าขายช่วงนี้นับจากนี้ไปจะดีเด่นยาวๆไปเลยนะครับมีโอกาสเรียกว่า สร้างหลักฐานฐานะวางรากฐานในการสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยนะครับเป็นจุดเปลี่ยนขั้นสำคัญจริงๆนะดาวย้ายอีกครั้งก็อีกสิบแปดปีครับมันรอไม่ได้ชะตาเด่นมากๆครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของดวงการงานครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดี การงานเจริญก้าวหน้าสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการครับ ลัคนาราศีพฤษภมาเช็คดวงการเงินกันนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับชาวพฤษภช่วงนี้ยังถือว่าดาววาสนาดีเด่นนะครับดาวเป็นมหาอุดทำอะไรชีวิตก็ดูราบรื่นเรียบรื่นสำเร็จทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการหารายได้ครับ ดาวพระพุธครับเจ้าเรือนการเงินนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ยังมาตรฐานถือว่าอ่อนกำลังลงนิดหนึ่งการเงินช่วงนี้มันยังคงไหลลื่นยังไปต่อได้เพียงแต่มันมีรายจ่ายกวนใจจริงๆครับพระอังคารเป็นเจ้าเรือนเช่นนี้เนี่ยมันมีรายจ่าย เรื่องของการดูแลสุขภาพนิดนึงนะพยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลหรือว่าการปะทะใช้กำลังช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีเกณฑ์นะต้องได้ เจ็บนิดหนึ่งนะมันจะเสีย เงินในเรื่องของการรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับท่านี้หมายถึงเรื่องของรายจ่ายภาษีสังคมหรือว่ารายจ่ายจุกจิกกวนใจด้วยนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ระวังรายจ่ายแค่นั้นครับรายได้ดีอยู่แล้วนะครับใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็ระวังความถูกต้องเรื่องของการเงินตัวเลขในการทำธุรกิจครับ ครึ่งเดือนหลังดาวพระพุธย้ายราศีแล้วนะครับย้ายแล้วมาเป็นตำแหน่งที่ว่ากลุ่มลัคนาการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังจะกลับมาดียาวๆนะครับเรียกว่าดวงชะตาวาสนาดึงดูดทรัพย์ครับใครทำงานประจำช่วงนี้รายได้ดีอยู่แล้วไม่ต้องกังวลใครทำเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของธุรกิจการเงินดีมากๆครับหยิบจับทำอะไรขายได้หมดนะครับดวงชะตาเช่นนี้ รายได้ดีขึ้นสภาพคล่องดีขึ้นครับแล้วก็ใครที่เป็นนักลงทุนสายความรู้ความสามารถนะครับถือว่าช่วงนี้นะครับดาวพฤหัสบดีก็ให้คุณประโยชน์สูงครับมีโชคมีลาภจากการทำมาหาเงินโดยตรงเป็นการเงินที่ดี ใครเป็นนักลงทุนสายเทรดเดอร์มีโชคลาภเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินได้นะครับหยิบจับทำอะไร ขายได้หมดนะใครที่เป็นนักลงทุนสาย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถือว่ามีโชคลาภเด่นนะครับในเดือนนี้แต่แนะนำนะครับได้มาแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญไว้นะครับจะเก็บรักษาโชคลาภส่วนใหญ่ไว้ได้รายได้ดีอยู่แล้วนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีการเงินที่ดีเงินไหลนองทองไหลมาเป็นของท่านครับ ลัคนาราศีพฤษภเช็คดวงโชคลาภกันนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชาวพฤษภช่วงนี้ภาพรวมกว้างๆดาววาสนาเป็นดวงมหาอุดครับทำอะไรมันสุขสมหวังทุกเรื่องนะครับการงานการเงิน สุขภาพร่างกายด้วยแล้วความรักด้วยนะเรื่องดีๆอยู่แล้วนะครับ ดาวพฤหัสบดีครับมีการย้ายราศีนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับช่วยเรือนลาภผลลาภลอยลาภความสุขสมหวังให้กับคุณมาตำแหน่งที่ว่าอยู่ที่เรื่องการเงินด้วยครับ คือเรียกว่ามีลาภผลเป็นการเงินเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าเป็นตัวเงินดีแน่นอน ใคร ที่ทำงานประจำงานบริษัทก็พอรอฟังข่าวดีได้นะครับมีเงินก้อนหรือว่ารายได้พิเศษรออยู่นะครับ สายความรู้ความสามารถครับใครเป็นนักลงทุนสายนี้ของการ เทรดเดอร์เพิ่มมูลค่าทรัพย์สินในเดือนนี้ถือว่าหยิบจับทำได้ดีนะครับเพียงแต่ ต้องรอจังหวะในช่วงครึ่งเดือนหลังครับครึ่งเดือนแรกรู้สึกว่าจะมีอุปสรรคหรือว่ามี ดวง ไม่จังหวะไม่ตรงกันนะเรื่องของ ได้โชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมานะครับสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ว่ามีโชคลาภเด่นนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกมีไม่มีเพียงแต่ได้มาแล้วมันมีรายจ่ายจุกจิกกวนใจหรือว่าต้องทำให้ตรงกับดวงก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญไว้นะครับถือว่าโชคลาภเงินก้อนจากการทำงานเด่นมากๆครับจากการลงทุนคนรู้ความสามารถรอฟังข่าวในช่วงครึ่งเดือนหลังเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ครึ่งเดือนหลังครับถือว่ามีเรื่องดีๆรออยู่นะครับ ส่วนเลขนำโชคเสริมดวงของท่าน ลุ้นรางวัลอย่างไรนั้นนะครับมีพยากรณ์ในคลิปถัดไปครับท้ายนี้ครับขอท่านมีดวงชะตาที่ดีมี สุขภาพการเงินมีโชคลาภที่ดีนะครับ